ในเกม Honkai Star Rail นะครับ มันจะมีรูปแบบการโจมตีที่หลากหลาย ซึ่งทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะงงได้นะครับว่าการโจมตีและ damage แต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็สาเหตุที่เราจะต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมี buff ที่จะส่งผลต่อแค่บางรูปแบบการโจมตีเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยจะแบ่งการโจมตีออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆก่อนนะ นั่นก็คือ damage ที่มาจากการโจมตีที่เราตั้งใจบังคับเองนะครับ กับ damage ที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะ ในส่วนตั้งใจบังคับเองเนี่ย นั่นก็คือ damage ที่ออกมาตรงๆจากการ action ของเราครับ อย่างเช่นการกดการโจมตีไปโดนศัตรู หรือการใช้ skill แล้วก็ไปทำ damage ใส่ศัตรูทันที หรือไม่ก็กดใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ไปทำ damage ใส่ศัตรูทันที คือพวกนี้ครับ แต่ที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 อันนะครับ นั่นก็คือการโจมตีต่อเนื่องกับอีกอันหนึ่งก็คือ damage ต่อเนื่องครับ 2 อันนี้มันไม่เหมือนกันนะ การโจมตีต่อเนื่องเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า follow up attack นะครับ ซึ่งก็หมายถึงการโจมตีที่มันออกมาเองอัตโนมัติ โดยเราไม่ได้บังคับเองครับ อย่างเช่น หุ่นยนต์ที่ออกมาทำ damage อัตโนมัติของฮิเมโกะที่จะออกมาตอนเราทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ หรือตัวเฮอร์ต้านะครับที่จะออกมาช่วยโจมตีอัตโนมัติ เมื่อศัตรูเนี่ยมี HP ต่ำกว่า 50%ครับ เราจะเห็นว่าการโจมตีพวกนี้เราไม่ได้ตั้งใจออกคำสั่งเลยนะ มันทำของมันเองจากความสามารถเฉพาะตัวของตัวละครครับ ซึ่งการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันยังรวมไปถึงการโต้กลับหรือเคาน์เตอร์ด้วยนะ อย่างเช่น skill โล่ของมาเซเว่นที่จะยิงธนูสวนกลับไปอัตโนมัติเวลาถูกโจมตี หรือคาร่าเนี่ยที่มีหุ่นยนต์สวารอกยิงสวนกลับไปเวลาถูกโจมตีครับ ส่วน damage ต่อเนื่องนะครับ ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า damage over time ย่อว่า DoT ซึ่งจะเป็น damage ที่มาจากการแปะสถานะ damage พวกนี้จะทำงานตอนเริ่ม turn ของศัตรูที่ถูกแปะสถานะนะครับ อย่างเช่นเซอร์วอลเนี่ยที่สามารถแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้ เราก็จะเห็นว่า 2 การโจมตีเนี่ยนะครับคำพูดมันอาจจะดูคล้ายๆกัน แต่รูปแบบการโจมตีก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ มันจะมีแค่การโจมตี 2 รูปแบบนี้เท่านั้น ที่จะสามารถทำลายจุดอ่อนหรือ toughness ของศัตรูได้ damage ที่มาจากการแปะสถานะหรือ damage ต่อเนื่องเนี่ยมันทำลายจุดอ่อนไม่ได้นะครับ ซึ่งหลังจากทำลายจุดอ่อนได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างขึ้นมาครับ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า break effect ครับ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนั่นก็คือ damage ทำลายล้างที่จะเกิดขึ้นตอนจุดอ่อนแตกพอดี กับมีการแปะสถานะตามธาตุที่ทำลายจุดอ่อนได้ครับ และยังจำกันได้ใช่ไหมครับ การแปะสถานะอันนี้ มันก็จะทำให้เกิด damage ต่อเนื่องที่เคยบอกไปอันนี้นี่เองครับ แต่มันมีข้อยกเว้นถ้าเบรกด้วยธาตุจินตภาพนะครับ ธาตุนี้จะไม่ทำให้เกิด damage ต่อเนื่องนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิธีการอ่าน skill แต่ละตัวให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีประเภทไหนนะ อย่างเช่นตัวละครฮุกตัวนี้นะครับ skill ต่อสู้เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ จะเห็นว่าเขาเขียนว่าติดสถานะเผาไหม้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิด damage ไฟต่อเนื่อง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการแปะสถานะเพื่อทำ damage ต่อเนื่องนั่นเองครับ อย่างตัวละครเฮอร์ต้านะครับ มีพรสวรรค์ที่เขาบอกว่าเมื่อการโจมตีเป้าหมายใดของตัวเองทำให้เปอร์เซ็นต์ HP ของศัตรูเป้าหมายเนี่ยน้อยกว่า 50% เฮอร์ต้าจะโจมตีต่อเนื่อง ดังนั้นแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองครับ ตัวละครมาร์เซเว่นนะครับ จะมีพรสวรรค์ที่เขียนว่าหลังจากเป้าหมายตัวเองที่มีโล่ถูกโจมตีนะครับ จะมีโอกาสทำการโต้กลับทันที เห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่าโต้กลับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ตัวละครเซอร์วอลนะครับ skill ต่อสู้เขียนว่าจะสร้าง damage สายฟ้านะ แล้วก็มีโอกาสพื้นฐาน 80% ที่จะทำให้ติดสถานะช็อตไฟฟ้าเป็นเวลา 2 turn ซึ่งสถานะช็อตไฟฟ้าจะทำให้ศัตรูได้รับ damage สายฟ้าต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้จะทำให้เกิด damage ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น damage action ปกตินะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ อย่างเซต relic อันเนี้ยเขียนว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 16% เอฟเฟกต์ทำลายล้างอันเนี้ยก็จะหมายถึงเอฟเฟกต์ตอนที่เราทำลายจุดอ่อนของศัตรูได้ครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย damage ทำลายล้างกับการแปะสถานะ ซึ่งเป็น damage ต่อเนื่องนั่นเองครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจรูปแบบการโจมตีได้มากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาอ่าน skill ความสามารถของตัวละครต่างๆ เราก็ต้องแยกให้ดีว่าตัวละครเนี้ยเขามีรูปแบบการโจมตีแบบไหนบ้างนะครับ ประโยชน์ก็คือเวลาเราลง Simulate Universe นะครับ เราจะได้เลือก buff ที่ถูกต้องกับรูปแบบการโจมตีของตัวละครที่เรามีครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันบ้างนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ